เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Game Roblox map Pet Simulator X นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนฟาร์ม Tech Coin นะครับเวอร์ชั่น 2 นะครับผม นี่ฟาร์มเงินตรงนี้นะครับสำหรับสาย AFK นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中へジャイバジャイバ。
โอเคนะครับสำหรับวิธีฟาร์ม Tech Coin เวอร์ชัน2นะครับสำหรับสาย AFK นะครับอย่างแรกที่ท่านผู้ชมต้องมีนะครับ damage นะครับสัตว์เลี้ยงนี่คือต้อง damage เยอะนะครับ ถ้า damage น้อยแนะนำให้ไปตีกล่อง 3,500 ทีจะคุ้มกว่านะครับผม อย่างที่สองนะครับท่านผู้ชมต้องไม่มีเวลาเล่นจริง ๆ นะครับถึงจะมา AFK แบบนี้นะครับ มา วิธีนะครับ ถ้ามี Tiny Task ก็ใช้ Tiny Task อัดไว้นะครับผม โอเคนะครับ เปิด Tiny Task ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับเป็น continuous playback นะครับ ปรับเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ record hotkey นะครับ ตั้งเป็น F8 ก็ได้นะครับ ตั้งเป็น F8 นะครับผม จะได้กดง่ายนะครับเวลาจะอัดนะ ต้องมี damage เยอะๆนะครับผม แนะนำเลยนะ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ ให้มันเป็นตัวเทคอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับผม จะได้กดง่ายนะ โอเคนะครับ อย่างแรกนะ ให้ตีกล่องตรงนี้นะครับจนกว่าจะแตกนะครับผม มา ตั้งมุมกล้องให้ดีๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ จากนั้นก็กด F8 นะครับ แล้วก็กดคลิกที่กล่องนะครับผม โอเค กดคลิกที่กล่องอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กล่องมันเลือดเหลือนิดนึงนะครับสัก10,000ทีนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เลือดก็เหลือประมาณ 30,000 ทีนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เหลือสักประมาณ10,000ทีนะครับผม จากนั้นก็เลื่อนมาลงมาข้างล่างรอนะครับ โอเค เหลือประมาณ10,000ทีแล้วใช่ไหมครับ กดคลิกนะครับ แล้วกด no pet เลยครับ ตรงนู้นก็จะหยุดใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ทีมเทคนะครับผม 18 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับของผม จะมีแมวยักษ์อีกข้างบนอีก 2 ตัวนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่กล่องนะครับ แล้วก็ตีให้กล่องมันแตกนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะทำจริง ๆนะครับ ให้ไปเคลียร์กระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตั้ง AFK ไว้นะครับผม จะได้ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับ ดูนะครับ ว่าจะได้เยอะไหม เด้งเข้ามาครับผม ปึ๊บ ได้อยู่ที่ 462 billion นะครับผม 462 billion นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ มาจากนั้นรอกล่องเกิดสักพักหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็ equip base นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ไปที่เดิมนะครับ แล้วกด stop ครับผม แค่นี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ต้องมี damage เยอะๆนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย